Play Cineplex รายการที่คัดสรรภาพยนตร์ดีๆ มาให้คุณได้ชมกันถึงบ้าน โดยผู้กำกับจาก GTH ตลอดเดือนสิงหาคมทุกวันเสาร์พบกับหมูชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับจากซักซีดห่วยข้างเทพ จะมาแนะนำภาพยนตร์ดราม่ารับเดือนสิงหาคม วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 11 นาฬิกาพบกับนางแบบ และ 19 นาฬิกาพบกับ Alibi แผนลบชื่อ พลิกแฟ้มอาชญากร และทุกวันอาทิตย์พบกับบอนวิทยาทองอยู่ยง ผู้กำกับหนังแนว comedy มากมายของ GTH จะมาต้อนรับเดือนสิงหาคม กับหนังตลกที่คุณจะหาน้ำตาเล็ด วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 11 นาฬิกา พบกับฉลุยหิน คนไข่สุดขอบโลก และ 19 นาฬิกา พบกับ Balls of Fury ศึกปิงปอง ดึงดังสนั่นโลก รับชมภาพยนตร์คุณภาพจากทาง Play GTH on Air ได้แล้ว ผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play GTH on Air ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH